วันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นเที่ยวNikkoกับโซนธรรมชาตินะคะ ที่แรกก็เป็นคุโรคามิไดระวิวพอยต์ค่ะ
มีรถมาพอดีเลยอ่ะสวย
จากนั้นนะคะเราจะขับไปอีก 2.6 กิโลค่ะ เราจะไปที่Akechidaira ropeway นะคะ เราจะขึ้นกระเช้าไปบนยอดเขานะคะ เพื่อที่จะไปดูน้ำตกKegonแบบมุมสูงกันค่ะ จากนั้นนะคะเราจะขับรถไปอีก 13 กิโลค่ะ เพื่อไปน้ำตกYudaki Fallsนะคะ เป็นน้ำตกที่สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วละแวกนี้นะคะ มันก็ยังมีน้ำตกสวยๆอีกค่ะ เราก็จะขับรถต่อไปที่น้ำตกริวซูฟอร์ค่ะ พอเสร็จจากน้ำตกริวซูฟอร์นะคะ เราก็ขับรถต่อไปอีกค่ะ เพื่อที่จะไปน้ำตกที่จะต้องลงลิฟต์ไปดูน้ำตกแบบใกล้ๆค่ะ ก็คือน้ำตกKegon Waterfallค่ะ
เราลงมาเพื่อ
หลังจากที่เราขึ้นจากลิฟต์ดูน้ำตกมาแล้วนะคะเราก็มาแวะกินปลาย่างกันตรงนี้ค่ะ
เป็นไงปลาอร่อย
เป็นปลาที่เขาย่างกันสดๆหน้าร้านเลยนะคะกลิ่นหอมมากเลยค่ะ
มันออกเค็มๆเนาะ
หลังจากที่เรานั่งกินปลาอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ขับรถลงเขาค่ะ เราจะไปที่โซนมรดกโลกค่ะ ไปที่วัดนิโก้โทโชคุค่ะ จากนั้นเราก็ขับรถเข้าโตเกียวนะคะ เพื่อที่จะไปนอนโรงแรมใกล้ๆกับดิสนีย์ซีชื่อ Spa and Hotel EURASIAMAIHAMA ค่ะ
ไม่รู้แรงหรือสี่
เช้าวันที่ 5 พฤศจิกายน 2024
ตอนนี้นะคะเรายังอยู่ในโรงแรมค่ะ เดี๋ยวเราจะรีบออกแล้วนะคะ อันนี้คือโรงแรมที่นิโก้นะคะ ชื่อ อิโลฮานะคะ เป็นโรงแรมก็กว้างอยู่นะคะเนี่ยห้องใหญ่เลย เมื่อคืนเรานอนกัน4คนก็นอนบนเตียง3เตียงนี่แหละพอดี แล้วก็วิวนะคะ คือวิวดีมากเลยแต่ว่ามันมองไม่ชัดอ่ะมันมีไอ เดี๋ยวเปิดเดี๋ยว เอาไอออกก่อนนะเห็นไหม นี่ค่ะ นี่ ก็คือวิวสวย แล้วก็ยังมีห้องคล้ายๆจิบน้ำชา เดี๋ยวขยายให้ดูกว้างๆ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นกระจกแต่ว่ามันก็มืดเหมือนเดิม เห็นไหม โอเค นี่คือห้องกว้างค่ะ แล้วก็ไม่แพงด้วย ส่วนห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็คือตรงนี้หน้าห้อง น้ำนี่ก็เป็นโซนรองเท้าถอดรองเท้าได้ นี่ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเอากระเป๋าขึ้นค่ะ เมื่อคืนนะคะ เรานอนห้องนี้ใช่ไหมคะ ก็เป็นวิว city view เนาะ เขาบอกว่าเขามีวิวแม่น้ำด้วย เดี๋ยวมาดูวิวแม่น้ำมันจะประมาณไหน โอ้ยสวยวิวแม่น้ำ นี่ ก็คือห้องนี้ห้องกระจก แล้วก็เห็นวิวแม่น้ำแบบนี้เลย เอ้ยดี ดูดิ ที่จอดรถเราเสียตังค์ด้วยนะคะ 1,000 เยนแต่ว่าให้ออกก่อน8 โมง ตอนนี้7:30ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันละ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเดินทางทั้งหมดในวันนี้กันนะคะ เริ่มต้นจากโรงแรมอิโล5ค่ะ เราจะขับรถไปประมาณ 12.8 กิโลเพื่อที่จะไปชมวิวคุโรกามิไดระ
จุด
View Point จากนั้นขับรถไปอีก
ค่ะ
2.6 กิโลนะคะ ไปที่ Akechidaira ropeway ค่ะ จากนั้นขับรถไปอีก 13 กิโลค่ะ ไปที่น้ำตกYudaki Falls ค่ะงั้นเราไปเที่ยวน้ำตกกันต่อนะคะ ขับรถลงประมาณ 7 กิโล ไปที่น้ำตก Ryuzu Falls ค่ะ จากนั้นเราก็ขับลงมา 6 กิโลนะคะ ไปน้ำตกที่มีลิฟต์น้ำตก Kegon Waterfall ค่ะ ทีนี้เราก็ขับรถลงเขากันแล้วนะคะ เราจะขับรถไปที่วัดนิโก้โทโชกุค่ะ จากนั้นเราจะขับรถยิงยาวไปที่โตเกียวนะคะ แต่เราจะแวะไปที่ Book of Super Bazaar Omiya Stella Town ก่อนค่ะ หลังจากที่เราช้อปปิ้งที่ Book Off เสร็จนะคะ เราก็ขับรถกันตรงไปที่พักนะคะ ก็คือ Spa and Hotel EURASIAMAIHAMA โรงแรมอยู่ใกล้กับโตเกียวดิสนีย์ซีค่ะ และนี่คือภาพรวมของการ road trip ของเราทั้งหมดในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการเดินทางจริงกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราขับรถออกมาจากลานจอดรถแล้วค่ะ เรากำลังจะไปที่คุโรกามิไดระ View Point ค่ะ
นะคะดูทางขึ้นนะคะ จะเป็นแบบคดเคี้ยวแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอ GPS ที่เราดูไว้นะคะ มันก็จะเป็นแบบคดเคี้ยวแบบนี้เลย เนี่ยเส้นทางก็จะเป็นลักษณะนี้ ลองดู GPS ของรถก็ได้ค่ะ แต่ GPS ของรถเราไม่ได้ปักไว้เพราะว่ามันดูยาก ตอนนี้นะคะเรามาถึงจุดชมวิวแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนนี้นะคะเรากำลังจะต่อแถวที่จะเข้าที่จอดรถสำหรับการขึ้น ropeway ค่ะตอนนี้นะคะกำลังต่อแถวที่จะซื้อตั๋วขึ้นกระเช้า ropeway นะคะ ที่นี่นะคะเราดูมาว่าเปิด 8:40 นะคะ แต่ว่าวันเนี้ยเหมือนเขาติดป้ายว่าเปิด 8 โมง โชคดีที่เรามาออกมาเร็ว ก็เลยได้ขึ้นเร็วค่ะ แต่ตอนนี้ 8:30 แล้วเพราะว่ารอที่จอดรถนาน
Parking, car port,
Park here, park here. B, B, B.
B parking is free parking.
Rate คือไปกลับ
OK.
อ๋อ
เราทริปคนละ 1,000 เยนค่ะ เด็กไม่เสีย
English
じゃあこちらになっちゃいます。
คนละ1,000 เยน3,000เนี่ย
แล้วยังไงอีก
เปล่า
ไม่แล้วจอดเรื่องจอดรถไง
จอดรถก็ลานนี้มันน่าจะรวมที่จอดนะ
ราคานี้รวมที่จอด
น่าจะรวมที่จอดให้
แต่ต้องเป็นลานที่เราจอดใช่ไหม
ไม่ลาน A น่าจะรวมที่จอดเอ้ยลาน B จอดฟรีอยู่แล้วแต่ลาน A เห็นเขาบอกรวมที่จอด
เห็นอะไรมั่ง
ต้นไม้ที่ไม่มีต้นด้วยเป็นต้นไม้ที่มีต้นด้วย
มีใบหรือเปล่าเขาเรียกมีใบ
มีใบกับไม่มีใบ
เก่งจัง
แล้วเราก็นั่งกระเช้าจนมาถึงยอดเขาค่ะ หลังจากที่ถ่ายรูปชมวิวอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ประมาณสัก10 นาทีได้อะค่ะ เราก็เริ่มนั่งกระเช้าลงแล้วค่ะ
แล้วก็กำลังจะไปอีกจุดต่อไปแล้วค่ะ
ถุงขยะไปไหน
ตอนนี้นะคะเรากำลังขับรถไปที่น้ำตกยูดากิฟอร์ค่ะ
พอมึงอยู่ในรถมึงใส่เสื้อยืด พอกูเปิดนี่มึงว่าหนาวหนาวแล้วอยู่ข้างนอกมึงไม่หนาวอ่ะมึงกูพัดลมลมมาเต็มเต็ม มันไม่มีเหตุผลนะอ้วนนะ
ตอนนี้เราถึงน้ำตกยูดากิฟอร์แล้วนะคะ อันนี้คือรถเราจอดแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เราเพิ่งรู้นะคะว่ามันมีลานจอดรถอีกที่หนึ่งค่ะ ที่ไม่ต้องเดินไกลเหมือนที่เราเดินนะคะ
เดี๋ยวเราจะเดิน ไปที่น้ำตกกันค่ะ ที่จอดรถนี่มีนิดเดียวเองนะคะ มีเท่าที่ตรงเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็จะมาเจอบึง แล้วก็จะมาเจอสะพาน แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปที่น้ำตกไปทางด้านนู้น แต่ตอนนี้แวะถ่ายรูปตรงสะพานก่อน ตรงจุดจอดรถตรงนู้นนะคะ เราก็เดินมานี่ค่ะ ก็จะเจอน้ำตก น้ำตก เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกัน
อยู่
เดี๋ยวเดินไปทางนู้นกัน
เดินทางไม่ทันแต่ให้เขามันติด
นี่นะคะ เมื่อกี้รถเราจอดตรงนี้ แล้วเราก็เดิน ลงมาเนี่ยลงบันได บันได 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 แล้วก็เดินลงมาตรงนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องเดินกลับขึ้นไป แต่ว่าเราอ่ะ มาเจอว่าตรงนี้มันมีที่จอดรถ โดยที่ไม่ต้องมาเดินลงบันได เนี่ย
เนี่ย
ตรงนี้มีที่จอดรถ เราพลาด ตรงนี้ค่ะ มีที่จอดรถ แล้วก็เดินมาง่ายๆเลย ก็งงเหมือนกันว่า มัน <laughs> เป็นยังไง เรามาผิดอ่ะ
แต่เราก็ไม่รู้นะคะว่าพิกัดตรงที่จอดรถตรงนี้ค่ะมันอยู่ตรงไหน
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินกลับขึ้นไป เนี่ย ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เราเดินกลับแล้วค่ะ เดินขึ้นเขาค่ะ ประมาณ 400 เมตร แต่มันเดินขึ้นเขาอ่ะ มันก็จะเหนื่อยหน่อย แต่ลูกไม่เหนื่อยเลยลูก เดินถึงน้ำตกข้างบนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินกลับค่ะ ก็คืออยากจะบอกทุกคนว่า ไม่ต้องปักหมุดมาที่น้ำตกยูดากิฟอร์นะ แต่ให้ปักไปที่ไหนนี่ตอนนี้ยังไม่รู้ค่ะ เพราะถ้าปักมาที่น้ำตก ยาดูกิฟอร์มันต้องเดินลงภูเขาแบบนี้ แล้วเหนื่อยมาก แต่ถ้าเกิดว่าอยากเดิน แล้วก็อยากมาดู วิวสะพานแบบนี้ก็มาได้ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังขับรถลงเขาค่ะ ขับมาได้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็เจอลานจอดรถแบบนี้ค่ะ เราก็เลยเดินลงไปถ่ายรูปกันเล่นค่ะ
เท้าได้ไหม
ตอนนี้นะคะเรากำลังขับรถไปที่น้ำตกริวชู
เอาพวกนี้มันให้น้อยกูเห็นแล้ว
ร้านนู้น
ไม่รู้ว่าปลาไหลกูกิน
ถึงแล้วค่ะ
ยังไม่ได้
ตอนนี้นะคะ
แป๊บเลย
เรากำลังจะไปน้ำตก Kegon Waterfall ค่ะ
สวยไกลดิไกลดิ
โอ้สวยเลยนะ
เออเส้นนี้มันสวย
ตอนนี้เราได้ที่จอดรถแล้วนะคะ และตามพยากรณ์ค่ะ เขาบอกว่าประมาณบ่าย 3ฝนจะตก ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มจะครึ้มๆแล้วค่ะ เราถึงที่น้ำตก Kegon Waterfall แล้วค่ะ เอาสิ ฮะ
นี่แค่นี้
ไม่ใช่ นี่นะคะเราเดินมาตรงจากตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินมาทางนี้เรื่อยๆ แล้วก็เดินมาที่น้ำตก เมื่อกี้นะคะที่เราไปถ่ายก็คือจุดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นลิฟต์กันค่ะ เดี๋ยวเดินมาทางนี้นะคะ
One, two, three adult, one child.
5 years old.
ไม่ให้เขาดูเลย
อ๋อเขาไม่เก็บเขาบอกเขาไม่เก็บเด็ก
จากนั้นเราก็มาต่อแถวขึ้นลิฟต์แล้วก็กดลิฟต์ลงไปที่ชั้น B ค่ะ
ที่แบบไม่ฟังเพราะว่าเดี๋ยวโดนจับ
นี่คือขากลับคนเยอะมากตอนนี้คือเราเป็นขาไป แต่ขากลับคนเยอะสุดๆถึงเราจะขึ้นลิฟต์มานะคะแต่ว่าเราก็ต้องเดินบันไดเหมือนเดิมค่ะ
ตอนนี้นะคะเรายืนดูวิวน้ำตกจากชั้นบนที่สูงที่สุดค่ะ แล้วเราก็จะเดินลงมานะคะถัดจากชั้นบนเมื่อกี้ค่ะก็คือชั้นนี้นะคะ
เราเดินลงมาข้างล่างมันมี ชั้นบน กับชั้นล่าง ดู มุมมองจากชั้นล่างจะเป็นยังไง จริงเหรอมีล่างอีกเหรอ
แล้วเราเพิ่งรู้นะคะว่ามีชั้นที่ดูวิวน้ำตกที่ลึกที่สุดล่างสุดเลยอะค่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันค่ะ
มีชั้นล่างอีก ชั้นล่างอีกกว่านั้นอีก ล่างสุด ล่างสุดแม่นี้กว่า
สุดแล้ว นี่คนยืนเนี่ย
อันนี้คือมุมมองที่อยู่ชั้นล่างสุดนะคะ พอลงมาแล้วเราก็เดินลงมาให้ถึงข้างล่างเลย กลับแล้วนะคะ
ที่เห็นคนเยอะๆนี่เขากำลังต่อแถวเข้าลิฟต์กันค่ะ
ปิดมันไม่ได้กดปิดอะไรอ่ะ
สิ่งแรกที่พิชจะทำเมื่อขึ้นไปถึงข้างบนนะคะก็คือจะไปซื้อปลาย่างมากินค่ะ
เป็นไงปลาอร่อย
ชื่ออะไร
นี่ข้าวเนี่ยอร่อยมาก
ปะ มันออกเค็มๆเนาะ เค็มอร่อยอ่ะ
รู้ไหมว่าทำไมกะทิไม่มีหางหักไปแล้ว
เราเพิ่มนะ
ไง
ทำอะไรอ่ะ
ซื้อปลาสามเบิ้ลอร่อยมาก
เหรอ
เอาเป็น2 ตัว
เอาอีก2 ตัวเลยนะ
3 ตัวเลย
มาแล้วจ้า
ได้ยังไงดาบขนาดนี้
700 เยน
กินอีก3 ตัวเลย ว่าเสียตังค์แน่
เหรอ
มันต้องหยอดเงินมึงหยอดยังไง
ระวังด้วยอะไร
เดี๋ยวเรามาทำการจ่ายเงินค่าจอดรถกันค่ะ
ทะเบียนรถเรานะคะ 575
คุณเอาตังค์ 5,000 แล้วอ่ะ เอาตังค์5,000แล้ววะ
แล้วเราก็ เรากดออกก่อน
มึงแบงค์พันให้มึงออกไปก่อนดิกูแบงค์5,000แล้ว
อ่ะ
เออคุณมึง
เออได้หก
เราก็มากด
ทะเบียนอะไรอ่ะ
English 575 พอ English เสร็จแล้วเราก็575
อ่ะ confirm
แล้วก็ enter อ่ะ confirm นี
ใช่ใช่ใช่เอามัน่เจ๋งว่ะ
เจ๋งป่ะ yes
yes
Yes yes yes
โอเค500 เยนไป
500 เยนมึงจ่ายดิ
500 เยนเหรอ
ไม่ยากไม่ยาก ดีนะเมื่อกี้มีคนญี่ปุ่นเขามาทำให้ดู
เดี๋ยว ฟรีไหมเอาฉลาดนะ
ไม่ฟรีกูเห็นแล้วเขามาจ่ายจ่ายจ่ายมาฟรีอะไร
ยิง
ตอนนี้นะคะเรากำลังขับลงไปที่วัดค่ะ
มาโถ มาโอ้ย
ชื่อวัดนิโก้โทโชกุค่ะ
มาโถ โอ้ย
วิดีโอนะ เนี่ยเราอยู่มันจะ
ไม้แดงสวย
สวย
หลังจากที่เราจอดรถเสร็จนะคะตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่นิโก้โทโชกุค่ะเป็นวัดนะคะ
ไม่กล้าเดินเลยที่
แค่นี้
มาดู
ทำไมอ่ะของใครอ่ะของหนุ่มไม่เอานะ
ตรงนี้คือแถวที่เขา ต่อกันที่จะไปซื้อตั๋วเข้าไปข้างในนะคะแต่เราอ่ะน่าจะไม่ได้เข้าแล้วค่ะเพราะว่าฝนมันตกอะค่ะ เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะกลับแล้วแหละก็คือตรงนี้เคยมาแล้วเมื่อ10 ปีที่แล้ว ตอนนี้นะคะเรากำลังออกจากนิโก้ค่ะเดี๋ยวเราจะขับรถมุ่งหน้าไปที่โตเกียวแล้วนะคะ
เดี๋ยวขวาเลย โตเกียวอะไรวะขวามือก็ได้
Take the ramp to
ขอนอนหน่อย
รอหนึ่ง
ตอนนี้เรามา Book Off ที่โอมิยะนะคะ ตึกสเตลล่าทาวน์ค่ะ ชั้น2นะคะ Book Off
ชั้นสอง
อ้าวชั้น 2แล้ว
ที่ Book Off Super Bazaar สาขาโอมิยะนะคะ มีของขายเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างแต่ถ่ายมาไม่หมดนะคะ เพราะว่าเยอะจริงๆค่ะ
ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 5:11 น.แต่ดูมืดมาก เรากำลังจะขับรถกลับไปที่ที่พักค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงโรงแรมแล้วนะคะ เราพักที่ EU c e l i a Maihama Hotel ค่ะ อยู่ใกล้กับดิสนีย์ซีเลย
มันตด
ถึงห้องแล้วนะคะ เราห้อง 6017ค่ะ
เข้าไปก่อนว่าเสียบบัตรก่อนนิดนึง ไอ้กะทิมันยังอยู่ไหมอะไร ป้ายอะไร
ไปที่อุปะเปิดประตูให้แล้ว
สามเตียงหรือสี่เลยโอ้สี่
โอ้วิวที่จอดรถจ้า เฮ้ย เฮ้ย เห็น เฮ้ย เห็น
เห็นอะไรเหรอ
เห็น เห็น
หาขอดูหน่อย ไหน
ใช่ไหม ตรงนั้นน่ะ
ไหนไหน
เดี๋ยวเรามาดูรีวิวห้องน้ำกันก่อนค่ะ
ไม่ใช่
ห้องน้ำนะคะ ก็คือ มี ผ้า ผ้าเช็ดตัวเล็กๆ แล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็นไดร์เป่าผมค่ะ ก็ทั่วไป ล้างหน้า อาบน้ำ ส่วนที่ห้องนอนก็จะเป็นเตียง ทั้งหมด4เตียงนะคะ
แล้วเราก็โชคดีมากเลยค่ะ จังหวะดีได้เห็นพลุด้วยนะคะ
ห้องนะครับพุดิสนีย์แลนด์ฮะ
แลนด์หรือซีวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้แลนด์หรือซี
เมื่อกี้ทำไมไม่ดูโทรทัศน์ได้ดูพลุ ไม่ได้มีทุกคืนด้วยนะ
ฝนตกก็ไม่มีใช่ไหมฝนตกเขาก็ไม่จุด
เราหาโทรศัพท์เราไม่เจอว่ะแพน
หายเหรอเก็บไว้ไหนอ่ะ
ขอจบคลิปวันนี้กันตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะเดินไปเที่ยวที่ดิสนีย์ซีกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ